ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ใจบุญที่สุดในเอเซีย กราบสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกับข้าพเจ้า ดำ บ่าวลาว เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยเนาะ ก็คือจากผลการสำรวจของ Mastercard เนาะพี่น้อง เพิ่นได้ทำการสำรวจแล้วก็ปรากฏว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใจบุญมักบริจาคเงินช่วยเหลือหลายที่สุดในเอเชีย ตัวนั้นก็คือเรื่องของผลการสำรวจของ Mastercard เพิ่นเนาะ แล้วบัดนี้เฮามาเบิ่งความใจบุญของพี่น้องทางฝั่งไทยของเฮาเนาะ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะ กะข้าพเจ้าได้นำเสนอเรื่องราวของเด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนหนึ่งเนาะ ออกไปแล้วกะมีทาง FC จากทางฝั่งประเทศไทยเนาะ เพิ่นได้ติดต่อเข้ามาแล้วกะเพิ่นเว้าว่าอยากจะบริจาคเป็นเครื่องของเป็นเงินเป็นหยังต่างๆเนาะ ช่วยเหลือเด็กน้อยกลุ่มนั้น แต่มันก็คือเป็นความผิดของข้าพเจ้าเองแหละเนาะ ที่ว่าบ่รอบคอบ แล้วก็บ่มีความรู้ทางด้านการโอนเงินระหว่างประเทศเนาะ จากไทยมาลาวซี้ มันก็เลยเฮ็ดให้ครั้งนั้นหั้นแม่นบ่สามารถรับเงินจากทาง FC จากทางฝั่งประเทศไทยได้เนาะ ตัวนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ FC ทุกๆคนเนาะ คือในความบ่สะดวกครั้งนั้นเนาะ ตอนนั้นก็คือเรื่องราวของนักเรียนกลุ่มนั้นเนาะ มี FC จากทางฝั่งประเทศไทยเพิ่นติดต่อเข้ามาว่าอยากช่วยเหลือ แต่ข้าพเจ้าก็บ่สามารถรับความช่วยเหลือตัวนั้นไปช่วยเหลือเด็กน้อย บ่สามารถเป็นสะพานบุญให้กับเด็กน้อยได้เนาะ ณ ตอนนั้น แล้วก็ล่าสุดเนาะ เมื่อ 2-3 วันก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานี่ ข้าพเจ้าได้นำเสนอเรื่องราวของชายพิการผู้หนึ่งที่ว่าเพิ่นบ่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเนาะ เพิ่นต่อสู้กับความพิการจนตัวเองหั้นมีอาชีพเนาะ เป็นช่างตัดผม หลังจากที่ว่าข้าพเจ้าได้นำเสนอเรื่องราวดังกล่าวนะออกไป แล้วก็พอดีมี FC จากทางฝั่งของประเทศไทยเนาะ เพิ่นได้ติดต่อเข้ามา แล้วก็บอกว่าอยากจะซื้อเครื่องตัดผมให้กับชายพิการคนนั้นเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ได้โอนเงินเข้ามาเนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้าก็กำลังสั่งเครื่องตัดผมตัวนั้นหั้นมาแล้ว มาฮอดแขวงบ่อแก้วเฮานี่แล้ว แต่ว่าข้าพเจ้ายังบ่ทันได้ขึ้นไปเอาเนาะ ประมาณมื้ออื่นหรือว่ามื้อฮื้อนี่ ข้าพเจ้าสิขึ้นไปเอา แล้วก็นำเครื่องช่วยเหลือที่ว่าเป็นความช่วยเหลือของทางพี่น้องฝั่งประเทศไทยหั้นมาให้กับชายพิการผู้ที่ว่าบ่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาคนนั้นหั้นเนาะ เพื่อที่ว่าเพิ่นจะได้ประกอบอาชีพของเพิ่นต่อไปเนาะ กะสิประมาณนั้นเนาะแล้วก็อีกหลายๆช่องที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสะพานบุญช่วยเหลือคนทุกข์ยาก อย่างเช่นช่องของขออนุญาตเอ่ยเนาะช่องของครูคิวแล้วก็ช่องของ บ่าวใจแล้วก็ช่องของบ่าวบิลลี่เนาะ ทุกๆช่องนี่ จะมีผู้สนับสนุนหลักเป็น FC จากทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้อง ทุกๆช่องแม่นจะได้รับการสนับสนุนจากฝั่งประเทศไทยเนาะเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ก็บ่ได้หมายความว่าสิมีแต่ประเทศไทยเนาะประเทศอื่นก็มีแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือมาจากฝั่งของประเทศไทยเนาะตัวนั้นเนาะก็คือสิ่งที่แสดงถึงความใจบุญ มักบริจาคเงินช่วยเหลือของพี่น้องทางฝั่งประเทศไทยเฮาเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็ต้องกราบขอบอกขอบใจนำพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะที่ว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับบรรดาเด็กน้อยทุกข์ยากหลายๆคนเนาะโอเคเนาะบัดนี้ก็กลับมาหาเรื่องของเฮาเนาะพี่น้องก็คือ มื้อวันซืนเป็นมื้อที่ว่าช่องของข้าพเจ้าเนาะ ครบ 50,000 ซับพอดีเนาะอันนี้ก็ต้องกราบขอขอบใจนำ FC ทุกๆคนเนาะก็ บอกก่อนเนาะว่า FC ที่ติดตามข้าพเจ้าส่วนใหญ่ก็คือเป็น FC จากทางฝั่งประเทศไทยเนาะก็ดังที่เฮาฮู้ๆกันอยู่เนาะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าใจบุญที่สุดมักบริจาคเงินช่วยเหลือหลายที่สุดในเอเชียเพื่อเป็นการตอบแทน FC ทุกๆคนเนาะที่ว่าติดตามข้าพเจ้ามาตั้งแต่ทำอิฐจนปัจจุบันนี้ครบ 50,000 ซับ พอดีเนาะ ก็เลยว่าอยากตอบแทน FC ทุกคนด้วยการบริจาคเงินช่วยเหลือเด็กน้อย ที่ว่าข้าพเจ้าได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องราวของชีวิตเพิ่น เนาะอยู่โรงเรียนแห่งนั้นหั่นเนาะ จำนวนหนึ่งเท่าที่ว่าข้าพเจ้าจะช่วยเหลือได้หั่นแหละเนาะ3คน5คนหรือว่าเท่าใดก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่ความสามารถของข้าพเจ้านี่ล่ะกะสิประมาณนั้นสิตอบแทน FC ทุกๆคนอย่างแน่นอนเนาะโดยการทำบุญโดยการช่วยเหลือเด็กน้อยเนาะแล้วก็นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนาะข้าพเจ้าจะรับเป็นสะพานบุญให้กับ FC ทุกๆคนเนาะถ้าหากว่าอยากช่วยเหลือ บรรดาผู้ด้อยโอกาสต่างๆอย่างเช่นเด็กน้อยกลุ่มที่ว่าข้าพเจ้าได้นำเสนอไปหั่นเป็นเด็กน้อยจากโรงเรียนในเขตบ้านนอกของลาวนี่แหละ เนาะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้แล้วก็ หรือว่าอยากช่วย ชายพิการที่ว่าแต่ใจอันบ่พิการเนาะก็คือเป็นช่างตัดผมหั่นก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เนาะข้าพเจ้ายินดีที่จะรับเป็นสะพานบุญให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะสุดท้ายนี้เนาะก็ต้องกราบขอขอบใจ FC ทุกๆคนที่ว่าติดตามข้าพเจ้ามาเนาะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเพียงอยากจะ นำเรื่องราวดีๆมาแชร์สู่กันฟังเนาะพบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี